รีวิว Dragon Ball Super นะครับผม BWFC Super Master Star Piece The Son Goku นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าโกคูร่างกระบองนะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นงานของ BWFC Banpresto World Figure Colosseum นะครับ ครบรอบ สิบ ปีนะครับผม อ่า ด้านหน้ากล่องครับ ด้านข้าง ด้านหลัง อีกข้างหนึ่งครับ ด้านบนนะครับผมก็จะเป็นชื่องานนะครับ ตัวเบิ่มเลย ภายในกล่องนะครับ จะมาทั้งหมด ห้า ชิ้นส่วนนะครับ จะมี หนึ่ง ก้อนค้ำ สอง ส่วนล่างนะครับ สาม ส่วนบน แล้วก็ สี่ กับ ห้า จะเป็นกระบองนะครับผม จะเป็น สอง ท่อนนะ สามารถถอดนะครับ นี่นะครับผม กระบองจะเป็น สอง ชิ้นส่วนนะครับ ใส่เข้าไป มาดูรายละเอียด figure กันใกล้ๆชัดๆนะครับผม อ่า ส่วนผมนะครับ จะมีการทำเป็นเส้นผมเนาะ ส่วนปลายๆเนี่ยจะมีนะครับ เป็นเส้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 น แต่ว่าจะมีบางส่วนเนาะที่ไม่ได้ทำเป็นเส้นนะครับ จะมีส่วนตรงกลางเนาะ จะลงเป็นสีดำนะครับผม ไม่ได้มีการลงไฮไลท์นะครับ จะอยู่ในท่าถือกระบองด้วยมือข้างหนึ่งนะครับ อีกมือหนึ่งจะทำเป็นบังสายตาประมาณนี้ รายละเอียดการปั้นประดับผมถือว่าสวยนะ กล้ามหน้าอกซิกแพคนะครับ ดูมีมิติ ค่อนข้างมีมิติทีเดียวนะครับผม ในส่วนแขนก็กล้ามเนื้อก็ค่อนข้างสวยนะ ยิ่งการลงสีด้วย ส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อเนี่ย ผมชอบมากเลย ตามลายกล้ามของเขาเนี่ยจะมีการลงสีเข้มนะครับ ทำออกมาค่อนข้างดีอยู่นะ ยิ่งข้างนี้ชัดเลย มีการลงไฮไลท์หมดเลยนะครับ ลงลายกล้ามเนื้อ รายละเอียดดีนะครับผม อ่า นี่ ที่เก็บกระบองนะครับผมฝักกระบองนะ ทำแบบเหมือนไม้ไผ่มากนะครับ มีการลงสีให้ดูใกล้ มีการลงรายละเอียดให้เหมือนแบบเป็นลายไม้จริงๆอะครับ อ่าส่วนเชือกนี่ก็เหมือนของจริงเลยนะ มีการแต่งรายละเอียดแต่งสีเหมือนเชือกจริงมากเลยนะครับ แต่ว่าตัวกระบองที่ห้อยกับ เชือกเนี่ยมันติดกันเลยเนาะ ขยับไม่ได้นะครับผม เหมือนเชือกจริงเลย อ่าส่วน อ๋อดูด้านหน้าก่อนนั่นเชือกนี่ เนียนมากนะครับ อันนี้ส่วนชุด นะครับผม มีลง ไฮไลท์ลงเงานะครับตามรอยยับ ส่วนผ้าคาดเอวนะครับผม ติดเลยเนาะขยับไม่ได้นะครับ จะทำเป็นในลักษณะ ผิวไหวนะครับผม ประมาณนี้ ลงสีสวยอ่ะ มีไฮไลท์มีเงาทั่วเลยช่วงล่างนะครับผมนี่กางเกงก็ จะทำเหมือน ตัวอื่นเลยมีรอยยับนะครับทั่วเลย ก็จะมีลง สีเข้มสีอ่อนนะ ลงไฮไลท์ได้แบบค่อนข้างสวยทีเดียว ด้านหลังเช่นกันนะ บอกเลยว่าตัวนี้ลงสีสวยมาก ถอดก้อนคำออกก่อนกัน อ๋อลืมบอกไปตัวนี้สามารถยืนได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ก้อนค้ำนะ แต่ว่าลักษณะการยืนของเขาอ่ะจะเหมือนแบบ ปลายเท้า แล้วก็มีการเสริมส้นมาให้นะครับเพื่อให้สามารถยืนได้นะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ประมาณนี้ ข้างล่างก็เป็น ผ้าพันข้อเท้านะครับ มันจะมีการแบบลงไฮไลท์นิดนึง อืม อ่าส่วนรองเท้าก็ อ่านี่ ไม่ได้สีดำล้วนนะครับผมอ่ามีการลงแบบ ไล่สีนิดหน่อยเข้มอ่อนนะ เดี๋ยวลองมาวัดส่วนสูงกันบ้างนะครับ น่าจะสามสิบบวกนะ คิดว่า จากพื้นถึงปลายตรงนี้เลยเนาะ สามสิบเอ็ดเซนนะครับผมอ่า เช่นเคยนะครับสำหรับงาน เอส เอ็ม เอส พี หรือ Super Master Star Piece เนี่ยจะวางกับงานจับฉลาก ค่อนข้างลำบากเนาะเพราะว่าสเกลมันจะค่อนข้างใหญ่เนาะ แต่งานที่ทำออกมาดีจริงๆครับผมงานรายละเอียดค่อนข้างดีเลย การลงสีเอ่ยการปั้นกล้ามเนื้อเอ่ย รายละเอียดต่างๆนานานะครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่น่าเก็บนะสำหรับผม อืม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆสามารถติดตามได้ที่เพจ DB TOYS Model เช่นเคยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ